สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสาธิตชุด Memory ระบบ Magicair นะครับ ซึ่งเป็นระบบยอดฮิตของทางร้าน K-Stance เราเอง ว่าการใช้งานจะเป็นยังไงนะครับ คันนี้เป็น C สี่ ประตูนะครับ เป็น C Class ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า นะครับ คันนี้ใส่ล้อขอบ ยี่สิบ ทางลูกค้าเอามือสองมาเองนะครับ แล้วเราก็ทำการ fitting แล้วก็จัดยางให้เรียบร้อยเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการทำงานกันนะครับ ระดับวิ่งครับ ขอบอกว่าทรงหล่อมากๆครับคันนี้ ช่วงล่างคันนี้จะเป็นสตรัทปรับเกลียวของ H-Drive รุ่น Euro Spec นะครับ เป็นตรงรุ่น C สี่ ประตูแล้วเราก็มาจัดการทำชุดถุงลมเข้ากับโช้ค H-Drive นะครับ เบอร์สองครับ อันนี้จะเมมสูงกว่าระดับวิ่งอยู่ประมาณ สอง เซนนะครับ เอาไว้ข้ามลูกระนาดข้ามเนินเล็กๆไม่ใหญ่มากนะครับ เบอร์สามครับ อันนี้จะเป็นเบอร์ที่ยกสูงสุดของโช้คนะครับ ก็ข้างหน้าก็ยืดได้สูงใช้ได้เลยครับ ระดับวิ่งครับ ระบบ Memory จะมีขาเซ็นเซอร์ทั้งหมดนะครับ แล้วก็จะมีชดเชยลม เช่นมีคนนั่งหลัง มีคนลงจากรถทุกอย่างจะปรับ auto หมดนะครับ ไม่ว่าจะเข้าโค้งแรงๆ หรือมีน้ำหนักถ่ายเทยังไงก็ชดเชยตลอดนะครับ เบอร์หนึ่งครับ อันนี้จะเป็นเบอร์เมมไว้วิ่งเตี้ยนะครับ กองครับ ฟังก์ชันทุกอย่างเชื่อมผ่านมือถือนะครับ ทั้ง iOS ทั้ง Android อย่างตอนนี้เราก็เล่นผ่านตัว iPhone กันอยู่นะครับ ก็หน้าตาแอปก็จะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ